เรื่องอุบาสิกาชื่อศรัทธา9เรื่อง79สมัยนั้นในกรุงสาวัตถี มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธา มีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่าหญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่านิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิงเรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่ระหว่างขาอ่อนทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่62สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์ มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธา มีความเลื่อมใสแบบงมงาย มีความเห็นอย่างนี้ว่าหญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่านิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิงเรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะ นิมนต์เสียดสีที่สะดือทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วงเล็บเรื่องที่63สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่าหญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่า นิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่เกลียวท้องทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่64สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่า หญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศ เมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่านิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่ซอกรักแร้ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่65สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์ มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธา มีความเลื่อมใสแบบงมงาย มีความเห็นอย่างนี้ว่าหญิงผู้ถวายเมถุนธรรม ชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่านิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิงเรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะ นิมนต์เสียดสีที่คอ ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้น แล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่66สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่าหญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่า นิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควร นิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่ช่องหู ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่67สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์ มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่า หญิงผู้ถวายเมถุนธรรมชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่านิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควร นิมนต์เถิดเจ้าค่ะ นิมนต์เสียดสีที่มวยผมทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่68สมัยหนึ่งในกรุงราชคฤห์มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงาย มีความเห็นอย่างนี้ว่า หญิงผู้ถวายเมถุนธรรม ชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศ เมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่า นิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควรนิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่ง่ามมือ ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วงเล็บเรื่องที่69สมัยหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์มีอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อศรัทธามีความเลื่อมใสแบบงมงายมีความเห็นอย่างนี้ว่า หญิงผู้ถวายเมถุนธรรม ชื่อว่าได้ถวายทานอันเลิศเมื่อนางพบภิกษุรูปหนึ่งจึงกล่าวว่า นิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะอย่าเลยน้องหญิง เรื่องนี้ไม่สมควร นิมนต์เถิดเจ้าค่ะ ดิฉันจะใช้มือพยายามปล่อยอสุจิ ให้ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติท่านได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษวงเล็บเรื่องที่70เรื่องภิกษุณีหนึ่งเรื่อง80สมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิจฉวีทั้งหลายจับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับภิกษุณี เธอทั้งสองยินดี พึงให้สึกเสียทั้งคู่ทั้งสองไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่71เรื่องสิกขมานาหนึ่งเรื่องสมัยนั้น ในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิจฉวีทั้งหลายจับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับสิกขมานาเธอทั้งสองยินดี พึงให้สึกเสียทั้งคู่ทั้งสองไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่72เรื่องสามเณรีหนึ่งเรื่องสมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิจฉวีทั้งหลาย จับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับสามเณรีเธอทั้งสองยินดีพึงให้สึกเสียทั้งคู่ทั้งสองไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่73เรื่องหญิงแพทย์สยาหนึ่งเรื่อง81สมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิจฉวีทั้งหลาย จับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับหญิงแพทย์สยาภิกษุยินดีพึงให้สึกเสียถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่74เรื่องบัณฑะหนึ่งเรื่องสมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิชวีทั้งหลายจับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับบัณฑะภิกษุยินดี พึงให้สึกเสีย ถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่75เรื่องหญิงคฤหัสถ์หนึ่งเรื่องสมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิชวีทั้งหลายจับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับหญิงคฤหัสถ์ภิกษุยินดีพึงให้สึกเสียถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่76เรื่องให้ภิกษุผลัดกันหนึ่งเรื่องสมัยนั้นในกรุงเวสาลีเจ้าชายลิชวีทั้งหลายจับภิกษุให้เสพเมถุนธรรมกับกันและกันเธอทั้งสองยินดีพึงให้สึกเสียทั้งคู่ถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ วงเล็บเรื่องที่77เรื่องพระครัวตาหนึ่งเรื่อง82สมัยนั้นพระครัวตารูปหนึ่งไปเยี่ยมอดีตภรรยา ถูกบังคับให้สึกท่านถอยหนีจนล้มหงายนางขึ้นคร่อมองคชาตท่านเกิดความกังวลใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอยินดีหรือไม่ยินดีพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่78เรื่องลูกเนื้อหนึ่งเรื่อง83สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในป่าลูกเนื้อมาที่ถ่ายปัสสาวะของท่านแล้ว อมองคชาต พลางดื่มน้ำปัสสาวะ ท่านยินดีเกิดความกังวลใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิกวงเล็บเรื่องที่79ปาราชิกสิกขาบทที่1จบ